สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งจากสิงคโปร์กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็โชคดีกับลุงมนอีกงวดนึงแล้วหลังจากที่หายหน้าหายตาไปสักพักนึงอะนะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้โชคดีทุกงวดไปอะนะคะ ก็เก็บตัวแป๊บนึง คราวนี้ก็ ลอง ออกมาเสี่ยงโชคดูอีก ทีนี้ก็ มาถูก เลขท้ายสองตัวหนึ่งแปด กับลุงมนอีกนะคะเก้าใบโหโชคดีมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้วจะมีเท่านี้แหละ แต่ว่าเมื่อเช้านี้พอดีลุงมนเอามายัดเยียดให้เพิ่มอะนะคะ ความโชคดีมายัดเยียดให้เราอีกแล้ว ลุงมนก็ ส่งรูปภาพมาเลยทั้งแผงที่ยังเหลืออยู่ มีชุดสี่ใบห้าใบ เราก็เอ๊ะดูไม่มีเลขที่เราอยากจะได้เนาะอะไรเงี้ย เราก็ ยังไม่ตอบกลับ แล้วลุงก็กระตุ้นมาอีก เอา ใบที่แกอุตส่าห์แอบซ่อนไว้ที่ลงท้ายด้วยแปดเก้าเก้าแปดทั้งหมดมีอย่างละใบนะคะสามใบ เราก็บอกอ้าวลุงโอเคเอาสามใบเนี้ย แล้วก็ผลปรากฏว่าไอ้ใบที่แกเอามายัดเยียดให้เรานะหนึ่งในนั้น ก็ถูกรางวัลอีกค่ะเลขท้ายสามตัวสี่เก้าแปด โอ้โหโชคดีมากๆเลยต้องขอบคุณลุงมนมากๆเลยอะนะคะ แต่ก็แน่นอนว่ามีสินน้ำใจให้แกเล็กๆน้อยๆอะนะคะที่ ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูงวดหน้าต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะมาโชคดีกันอีกไหมแต่คราวนี้ก็ถือว่าโอ้โหหนึ่งแปด โชคดีมากๆเลยพอดีเป็นปีเกิดตัวเองด้วยนะคะ สองห้าหนึ่งแปดแล้วก็พอดีว่าได้ได้เลขมาก็เลยให้ลุงมน ช่วยจัดหาให้แกก็ช่วยจัดหาให้มาได้พอจังหวะพอดีเลยจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเลขหนึ่งแปดนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วด้วยเหมือนกัน แกก็หามาได้ให้ได้ตามที่เราต้องการก็เลยได้ ได้ถูกกับลุงได้ได้ ถูกลอตเตอรี่กับลุงมนด้วยในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยลุงมนขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เอาสี่เก้าแปดหนึ่งใบมายัดเยียดให้ถูกรางวัลเพิ่มขึ้นน่ะนะคะต้องขอบคุณจริงๆแล้วเดี๋ยวก็คือเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไปทำบุญ นะคะแล้วก็เอาไปจัดสรร ช่วย มาดูแลครอบครัวตามตามส่วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ลงทุนครั้งต่อไป เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีนะคะในงวดต่อๆไปขอบคุณมากเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆหมั่นๆกันนะคะสวัสดีค่ะ